เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงตอน 2.2 นะครับ เป็นตอนที่ว่านี่นะครับ ส่งภาพแบบกล้องเดี่ยวหลายผู้รับนะครับ ยังคงอยู่ที่ push pull นะครับ pipeline เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีกันนะครับ แล้วก็ การประยุกต์ใช้นะครับ ตอนต่อไปเนี่ยผมจะส่งหลายกล้องนะครับ ซึ่งต้องทำ trace นะครับ เดี๋ยววันนี้คือกล้องหนึ่งก่อนนะครับ จากไดอะแกรมนี้นะครับ เรามีกล้อง เว็บแคมอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวโปรแกรมแรกเนี่ยเขาเรียกว่าตัว Send Video นี่เป็นตัว Producer นะครับ มันจะ push port 555 ไว้นะครับ พูดง่ายๆว่า เรานะครับ ดึงกล้องมานะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด โปรแกรมนิดนึงนะฮะ มันอยู่ในงานผมทำแยกไว้ก็คือตัวนี้นะครับ base 64โอเค ตัวนี้นะฮะ เปิดโค้ดนิดนึง ใช้ C นะครับ zero นะครับ base 64 2 client โอเค นะครับ เรามาดูที่ตัว send video นะครับ ตัวนี้ก็คือโค้ดอย่างง่ายๆนะครับ คราวนี้ว่าเราจะมีการจับเวลาเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวมีการเช็คเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดมาทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะรันให้ดูก่อนนะครับ worker นะครับ เสร็จแล้วก็เอา client สักตัวหนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดาพื้นๆก็คือ ตามทฤษฎีนี้นะครับ โปรดิวเซอร์เนี่ยจะเป็นผู้ push เข้ามานะครับ แล้วก็ตรงสถานีทำงานเนี่ยเราเรียกว่า consumer หรือ worker เนี่ย มันจะมีการดึงเข้าแล้วก็ผลักออกเลยนะครับ เป็นตัวช่วยกระจาย load นะครับ เสร็จแล้วตัวรับเนี่ยก็จะมา connect ที่พอร์ตนี้นะครับ ตามไดอะแกรมนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ในเครื่อง 33 Windows เนี่ย ผมรันโปรแกรมชื่อว่า sendvideo.py นะครับ by port เปรียบเสมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่พอร์ต 555 นะครับ เสร็จแล้ว ตัว consumer เนี่ย worker เนี่ยผมรันโค้ด worker ไว้บน Raspberry Pi นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าในวงเดียวกันนะครับ IP 38 เนี่ย ตัวนี้ก็จะ pull จากพอร์ต 555 มานะครับ โดยการ connect ไป นะครับ เมื่อ pull ได้เสร็จปุ๊บ push ต่อเลยนะครับ แต่การ push ต่อเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า มันจะ bind port ก็คือเหมือนว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่พอร์ต 666 นะครับ แล้วรอให้ client เนี่ยมา connect นะครับ มา connect แล้วก็ pull ไปดึงไปนะครับ จะ 2 3 client ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะสามารถดูกล้องได้พร้อมๆกันกล้องนี้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมลองรันให้ดูนะฮะ เริ่มจาก ไป run worker ก่อนนะครับ ตรง worker เนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายโค้ดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ worker เนี่ย จากแผนภาพ นะครับ มันมีการ pull port 555 นะครับ แล้วก็ bind port 66ตัวนี้ pull มาจากตัวไหนครับ ดึงมาจากเครื่อง 33 นะครับ เครื่อง 33 ก็คือตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วก็ push ไปที่เครื่อง 38 ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่อง 38 ใช่ไหมครับ เครื่อง 38 ตอนนี้จะทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ ครับ คอยกระจายภาพต่อไปให้กับ client client นี่จะอยู่เครื่อง Windows ก็ได้ เครื่อง Linux ก็ได้นะครับ ก็คือพูดง่ายว่า Connect เข้ามาที่เครื่อง 38 อย่างเดียว แล้วก็พอร์ต 6666 นะครับ <coughs> โอเค ตัวนี้นะครับผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ มันจะส่งได้ 2 แบบนะครับ ก็คืออันนี้รับนะครับ รับและส่งได้ 2 แบบ อันนี้เราส่ง แบบปกติเป็น string เนี่ยเราต้องมา encode นะครับ แล้วก็มา decode เวลารับนะครับ เวลาส่ง encode นะ <coughs> ครับ แต่มันจะมีตัว Pi Object เนี่ย เราสามารถส่งข้อมูลอื่นแฝงไปได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าดูจากฝั่งส่งนี้นะครับ ผมจะส่งเวลาไป ก็คือพูดง่ายว่าเพื่อไปวัดเวลากล้องที่ตรงนี้นะครับ ว่ามันได้รับ และมันส่งไปเนี่ยแตกต่างกันกี่วิคือ delay ครับหาการ delay นะครับ เดี๋ยวแสดงให้ดู นะครับ ตอนนี้คือผมจะ run ลักษณะนี้ครับ ผมจะ run ตัวนี้ก่อน ตัว worker เนี่ย run รอไว้นะครับ รอ 2 ตัวเนี่ยมา con เชื่อมต่อกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม run ตัวนี้เลย <coughs> run อยู่นะครับ worker run แล้ว เสร็จแล้วกลับมาที่ฝั่ง sender นะครับ sender เนี่ยโอเค ผมจะ run เปิด client 1 client 2 รอนะครับ cmd นะครับ ลอง run <coughs> client 1 ก็คือ ตัวนี้นะครับที่รอกล้อง คือตัวนี้นะครับ client ก่อน ตัวไหนก่อนก็ได้ครับ run 1 run 2 หรือ run client run python client py นะครับ <coughs> โอเคนะครับ client py run แล้วคราวนี้ ตัวที่ต้นทางนะครับ ต้นทางก็คือ ตัวนี้นะครับ producer เนี่ยก็ต้อง run ปุ๊บคือจะ push port นะครับ client ก็สามตัว <coughs> worker เนี่ยก็สามารถ connect ได้แล้วก็จ่ายได้ <coughs> นะครับ เดี๋ยวรอดูนิดนึงครับ send วิดีโอนะครับ ผม run โอเคนะครับ ไอ้หน้าต่างที่เซตวิดีโอนี่คือหน้าต่างที่โชว์ของฝั่งส่ง นะครับจริงๆเราไม่โชว์ก็ได้เพราะเรา stream ไปนะครับแต่ว่าตัวที่ เป็นตัวนี้นะครับ run อยู่ตัว client เนี่ย <coughs> มันก็คือมันจะรับตัว 6666 port 66ก็คือถ้าดูจาก ไดอะแกรมหรือดูจากโค้ดเนี่ยนะครับมันจะไปดึงจาก port นี้ก็คือ ถ้าดูจากโค้ดนะครับ ดูจากโค้ดก็จะเป็นลักษณะ client นะครับ นี่นะฮะดึงมา port เดียวกันผมก็เลยโชว์หน้าต่างนะครับ port ด้วยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ encode decode ตามปกติที่เคยทำนะครับ ง่ายๆนิดเดียวตรงนี้มาปุ๊บนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าผม ลองดู เวลานะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้555เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเวลานะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ delay นิดหน่อยถ้าบางทีก็จะต่ำกว่า1วินะครับอันนี้อยู่ที่ network ครับเรามาดูที่ network นะครับเนี่ยครับมันขึ้นมานะครับ เมกะบิตมันวิ่งนะครับ โอเค นะฮะ อันนี้คือเราจะพับกล้องฝั่งส่งไว้ก่อนเราจะมาดู6คราวนี้ว่า ถ้าผมจะเปิด Client จะเปิดอีกกล้องหนึ่งมาดูนะครับ Client อีกกล้องหนึ่งมาดูเนี่ย Client ของเครื่อง Windows ก็ได้ครับหรือไป Linux ก็ได้ในวงเดียวกันนะครับผมก็มา run ตัวนี้ นะครับ Python นะครับเมื่อกี้ run Client ไปแล้วใช่ไหมครับ Client 1 Client 1ก็มาอีกแล้วครับมันก็จะดึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับมันก็จะได้2มันก็จะได้อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับเป็น ชื่อว่า <coughs> วิดีโอ1นี่นะครับวิดีโอ1หน้าต่างหนึ่งวิดีโอธรรมดานี่ Client run นะครับ หน้าต่าง send อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับมันเปิดหลายตัวนะครับอันนี้ นะครับอันนี้คือ Client 1 Client นะครับ เสร็จแล้วตัวส่ง ตัวส่งอยู่นี่นะครับ send นี่นะครับต้นทาง send วิดีโอนะครับ มันจะเริ่ม ห่วงบางครั้งขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับเน็ตผมด้วย ในวงแลนนะครับเสร็จแล้ว ฝั่งที่เป็น worker ตรงนี้คือ port 555เนี่ยผมมอนิเตอร์พิเศษก็คือพูดง่ายๆว่า ผมดึงมาดูในช่วงนี้ นะครับ ตรงเนี้ยผมดึงมาแสดงภาพเฉยๆไม่มีอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าดูตรงส่วนกลางว่า กล้องนี้มาไหม นะครับ port 555มาไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็น เวลาที่เรามาลบกันจาก เวลาที่ส่งมานะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยกับเวลาณขณะนี้เท่าไหร่แตกต่างกันเท่าไหร่ เวลาสตาร์ทนี่อยู่ในโค้ด ของฝั่งส่ง ของตัว send video นะครับ เราจะส่งเวลามานะครับเป็น TS แต่ว่าเราจะส่งด้วย send pi object ซึ่งตัวนี้เราจะส่งเป็นรูป dictionary ก็คือว่ามี key แล้วก็มีค่าข้อมูลนะครับ dictionary ก็คล้ายๆกับพวก JSON object ของภาษาอื่นนะครับ คราวนี้ 2 ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนรับครับตัว worker มันรับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตัว worker เนี่ยผมรันบน Linux ใช่ไหมครับ ผมก็ต่อมา ใช้ตัว receive ที่เป็น pi object เหมือนกันออกมาเป็นตัวนี้ แล้วก็ key ของมันก็คือเป็น t start นะครับ จากตัว send video นะครับ ตัวนี้ฮะ key ของมัน ตัว send video ก็คือตัวนี้คือตัว key ของมันนะครับ รับค่า ts นี่นะครับ ปกติเมื่อช่วงกลางวันผมทดลองดูมันจะได้0จุดกว่านะครับ แต่ตอนนี้มันมีdelay นิดหน่อยก็คือขึ้นอยู่กับเน็ต นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวลองดูเทียบกันนะครับ send video นี่ฝั่งส่งผมว่าฝั่งส่งมาทางซ้าย นี่ผมย่อวิดีโอลงมานะครับ ย่อจากต้นทาง ต้นทางก็คือตัว send video เนี่ย ผมย่อให้เหลือแค่resize ให้เหลือ 320คูณ280 นะครับ เสร็จแล้วก่อนที่จะเอามา encode นะครับ encode ตัวนี้ก็จะเป็น text string นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาส่ง นะครับ ลักษณะเป็น byte นะครับ โอเค อันนี้คือฝั่งส่งนี่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ที่เป็นวิดีโอชื่อ send นะครับ ไอตัวนี้คือ client 2ตัวเปิดนะครับ คราวนี้เราไปเปิดฝั่ง Linux ดูบ้าง นะครับ ฝั่ง Linux เนี่ยผมก็โยนโค้ดนี้นะครับ โค้ด client เนี่ย ทั้ง 3 ตัวเนี่ยเหมือนกันทั้ง 1 2 3 เหมือนกันคือ connect ไปที่ คือโค้ดตัวเดียวกันนั่นนะฮะเพียงแต่ว่าวางที่เครื่องไหน นะครับ จากรูปไดอะแกรมนี้ สีเทาเนี่ย มันเปิดจาก Windows นะครับ ก็คือไป connect ตัวนี้เหมือนกัน 2 ตัวแล้วนะฮะ client เสร็จแล้วไอ้ client 2เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำใน Linux นะครับ ไปเปิดบน Linux ดูบ้างว่าจะดูได้ไหมนะครับ client 2เนี่ย เราก็ลองดูนะครับ ผมอัปโหลดขึ้นมาแล้ว นะครับ เปิดไปที่ client 2นะครับ โอเคนะครับ พอร์ต6เหมือนกันนะฮะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ นะฮะโอเคตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น ชื่อวิดีโอ2นะครับ มันจะได้ เข้าใจนะครับ save ปุ๊บ คราวนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะมารันใน IDE นี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งเรารันได้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นผมต้องรัน Command Line นะครับบน Linux นะครับ ก็ดู Directory นะครับ ก็คือเข้าไปที่ test Test streamer push pull นะครับ เสร็จแล้ว run py เดี๋ยวลอง ls run นะครับ Python 3 ผมต้องใช้นะครับ ฝั่ง Linux ใช้ client 2 .py นะครับ เดี๋ยวรอมาแล้วครับนี่เห็นหน้าวิดีโอ2วิดีโอ2ขึ้นมาแล้ว นะครับ เห็นนะครับมันหลายหน้าต่าง ไปที่ Linux อีกทีนึงนะครับ ผมต้องยุบตัวนี้มาดูก่อน อ๋อ มันรันที่ command line โอเค มันอาจจะอยู่ข้างล่าง ครับ เดี๋ยวดูนิดนึง ผมต้องปิดตัวนี้ไปก่อน วิดีโอ2เดี๋ยวขอ เอาเคลียร์นี้นิดนึง Client 2 Client 2 เมื่อกี้เราเซฟเป็น โอเค Client 2 นะครับ เราเชื่อมต่อ 66 เหมือนกัน Client 2 เราก็รันได้ นี่ครับ โอเคนะครับ เป็นวิดีโอ 2 มาแล้วไอ้ฝั่งนี้ลูกนี่เห็น 2 เดี๋ยวผมย่อดูนะครับ ฝั่งนี้ลูกเห็น 2 ฝั่งส่งอยู่นี่นะครับ ต้นทางนะครับ เสร็จแล้วฝั่งที่เป็น Windows เนี่ยรับอีก 2 ตัว นะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า Network เป็นไง นะครับ โอ้โห มหาศาลเลยครับเนี่ยโหลดน่าดูนะครับ แต่ก็พอสมควร นะครับ จากไดอะแกรมนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเรา stream มา1นะครับ ตามหลักการ นะครับ หลักการของ pipeline นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การส่งข้อมูลธรรมดาทั่วไปก็ได้ครับ แต่ผมเอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องกล้องแล้วคราวต่อไปเนี่ย จะเป็นถ้าเป็น2กล้องอ่ะจะทำไงนะครับ2กล้องก็คือพูดง่ายๆว่า2กล้องผมทดลองทำไปแล้วนะครับ ก็คือมันต้องใช้ thread ก็คือพูดง่ายๆว่า จะต้องเปิดพอร์ต2พอร์ตเลยนะครับ แล้วอ่านมาพอร์ตละกล้องนะครับ แล้วก็ส่ง นะครับ โดยที่ว่าทำงานของใครของมันแยกอิสระเลยโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ ตอนนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงถ้าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะลองปิด สถานีกลางดูนะครับ สถานีกลางไม่ใช่กลางบางซื่อ อันนี้สถานีกลางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือปิดไปปุ๊บหยุด นะครับ ตัวกลางนี่ถูกตัดการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ปิดการทำงานไปปุ๊บเนี่ย stop เนี่ย นะครับ ทุกอย่างเวลานะครับที่มันวิ่งมาเนี่ยหยุด นะครับ เสร็จแล้วภาพเป็นไงครับ ค้างหมดเลยทุกอย่างนะครับ จะมาดูในส่วนไหนก็ค้างหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้อง run ตัวนี้ต่อและจะเปิดการเชื่อมต่อใหม่ๆนะโอเคมาใหม่แล้วครับ เป็นปกตินะครับ ไปดูทาง Windows ดู นะครับ ก็ปกตินะครับ ฝั่งส่งเป็นยังไง นะครับ โอเคนี่ครับสั่งส่งยังปกติอยู่นะครับ ขยับกล้องขยับนะครับโอเคแล้วก็ ตัวนี้นะครับ666เนี่ยเป็น Client ธรรมดา Client 1วิดีโอ1นะครับ Client 2ไปอยู่บน Linux ที่เขาเปิดอยู่เครื่องนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์กลาง 555 นะครับ Client 2ก็อยู่นี่นะครับ 6666 ย่อนิดนึง นี่นะครับ ทั้งหมด จะดูทั้งหมดกี่กล้องนะครับ กี่ภาพนะฮะ ต้นทางภาพหนึ่งซึ่งโชว์นะครับ ต้นทางจริงไม่โชว์ก็ได้นะครับ แล้วก็ Client ผู้ดูเนี่ยสองกล้องนี้นะครับ แล้วก็อีกกล้องหนึ่งก็คือกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ 666 ส่วน 555 นี่ก็คือกล้องที่ worker ตรงกลางเนี่ยมอนิเตอร์ดูเฉยๆก็คือถอดรหัส มาเข้าเป็นเฟรมนะครับ Data Stream ตัวนี้ นะครับ แล้วมาดูจะเขียนว่า Receive Video นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามคราวหน้านะครับ คราวต่อไปจะเป็น ลักษณะ หลายกล้อง แล้วก็ดูหลายกล้องด้วย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ